สบายดีเนาะทุกคนมามาพบมาพอ Noumnoy บ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวนี้ทาง Noumnoy เนาะอยู่ที่สถานีรถไฟ หลวงพระบางเนาะเตรียมที่จะเดินทางขึ้นเมืองทางเมืองนาหม้อแขวงอุดมไชยเนาะ เดี๋ยวจะกำลังจะเข้าไป อ่าเช็คอินอยู่ในเนาะเช็คปีอยู่ใน สถานีรถไฟ ถือว่านักท่องเที่ยวไล่เนาะมื้อนี้ถือว่ารถตู้นี่เต็มหมดเนาะคนภายในเมื่อกี้ก็เห็นบักไล่เนาะ อ่านักท่องเที่ยว
ฝั่งซ้ายก็ได้แถวแถวฝั่งพระก็ได้
อันนี้เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวไปเข้าไปในพร้อมๆกัน อันนี้คือเป็นบรรยากาศเนาะภายในสถานีรถไฟของหลวงพระบางอันนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยว หลวงพระบางไปหานครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ก็ถือว่ามีคนเดินทางหลายเนาะเต็มเลยส่วนหลายนี่นักท่องเที่ยวนี้ มาเที่ยวที่หลวงพระบางนี่จะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นส่วนหลายนี่ ตามที่เราเห็นเนาะบรรยากาศภายในสถานี รถไฟลาวจีนเนาะอยู่ที่หลวงพระบางเนาะ อันนี้ก็ถือว่าคนจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์ เต็มหมดเลยเนาะส่วนหลายเดี๋ยวนี้ปีรถก็ ถือว่ามาเรื่อยๆเลยเนาะ อันนี้ถือว่ามาฮอดบรรยากาศเนาะเตรียม ที่จะขึ้นรถเนาะจากสถานี หลวงพระบางเนาะขึ้นเมืองทาง เมืองนาหม้อเนาะแขวงอุดมไชยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเตรียมที่จะ พาขึ้นรถเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะภายในรถไฟ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้เราได้เข้ามา ภายในรถไฟเป็นที่เรียบร้อยเนาะถือว่าคนก็ไล่เนาะในการเดินทาง นี่เป็นบรรยากาศ
Cooperate and follow the regulation to avoid any damage. Thank you for your cooperation. เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ
มีแต่ยาสูบ
女士们、先生们，列车马上就要到达蒙阿车站了，请在蒙阿车站下车的旅客收拾好你的行李物品，做好。
เดี๋ยวนี้มาฮอดที่สถานีเมืองไซเนาะ เดี๋ยวนี้คนกะเกียมที่จะลงอยู่ที่สถานีเมืองไซ
นี่นะ เป็นสนามหลวง มีบ่แม่นสนาม ตัวกวาง
อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะถือว่ามาฮอดที่
เราที่ย่างไปเนาะ
สถานีเมืองนาหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเกียมตัวที่จะออกจากรถ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่ที่ สถานีเมืองนาหม้อเนาะเดี๋ยวนี้ถือว่าได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะได้ออกจากรถไฟ อันนี้เป็นบรรยากาศถือว่ามาฮอดที่ สถานี เมืองนาหม้อเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวถือว่าเราออกจากสถานีแล้วเนาะ สถานีเมืองนาหม้อ อยู่ที่แขวงอุดมไชย ถือว่าคนก็หลายอยู่เด้อ่าคนเนาะออกจากรถไฟ อยู่ที่สถานีเมืองนาหม้อนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ไปซอกบ่อนพักเนาะเข้าในตัวเมืองนาหม้ออ่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะสบายดีตอนเช้าอยู่ที่เมืองนาหม้อ อ่าแขวงอุดมไชยเนาะ Noumnoy บ้านนามาพักเนาะบ่ได้ถ่าย อ่าตอนมาเนาะตอนเมื่อคืน อ่าอยู่ที่ อ่าเฮือนพัก มาลีคำอยู่ที่เมืองนาหม้อ อ่าสบายดีตอนเช้าเนาะถือว่าเดี๋ยวจะพา อ่าทุกคน ย่างชมเบิ่งบรรยากาศภายในเมืองนาหม้อนี่เนาะ บรรยากาศ ก็ แบบนี้เลย เดี๋ยว จะมีร้านค้าเนาะบ่ว่าจะ ขายอาหารการกินเนาะ ก็มีหลายๆเนาะ อ่ะ อันนี้เป็น อ่าตลาดสามัคคีไซเนาะ บ้านนำแซเมืองนาหม้อแขวงอุดมไชยบรรยากาศเป็นตลาดขาย เกี่ยวกับอาหารการกินหรือว่าหมากไม้เนาะ จะมีผัก ต่างๆเนาะเป็นตลาดเช้าของ บ้านน้ำแซเนาะอยู่ที่เมืองนาหม้อแขวงอุดมไชยนี่เนาะ เป็นตลาดเช้าสามัคคีไซตลาดสามัคคีไซ มีพวก ผักต่างๆเนาะ เดี๋ยวนี้ถือว่าอยู่ที่เมืองนาหม้อนี่ถือว่าเป็น มีความเจริญก้าวหน้าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ จะมี ตามที่เราเห็นนี่ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นเมืองบ่ได้น้อยปานใดเลยเนาะก็ถือว่าใหญ่พอสมควร เป็นเมือง อยู่ทางภาคเหนือของลาวเนาะ เชิงขึ้นกับแขวงอุดมไชยเนาะ ก็ถือว่าแบบว่าเฮามาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าการเดินทางก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีรถไฟลาวจีนเนาะ เพราะว่ามันมีสถานี รถไฟเมืองนาหม้อเนาะเวลาเรามาเที่ยวนี่เราขี่รถไฟขึ้นเมืองเลย อันนี้ถือว่าตื่นแต่เช้ามาก็มีพระสงฆ์สามเณรเนาะเพิ่นได้ออกมาบิณฑบาต อ่ะเป็นกิจวัตรประจำวัน ตอนเช้าอยู่ที่เมืองนาหม้อเนาะ
เป็นนกหอมไส้
อันนี้เป็น ขัวข้าม น้ำแซ่นะ ซึ่งทางนั้นเมื่อกี้นี้เป็นบ้านน้ำแซ่นะ แต่เราข้ามขั้วมาฝั่งนี้เป็นบ้านโฮมไซ เป็นมีสองหมู่บ้านเนาะถือว่าเป็น หมู่บ้านใหญ่เนาะอยู่ใน ตัวเมืองนาหม้อนี่ เป็นห้องการไปรษณีย์นะ ของเมืองนาหม้อเนี่ยนี่ เดี๋ยวได้ก็ส้มไปนำกันเด้อทุกคนเด้อไปส้มเมืองนาหม้อเนาะย่างส้ม เบิ่งบรรยากาศ รถก็อาจจะมาเป็นระยะระยะเนาะ เสียงก็อาจจะต้อง อ่านานๆอีกจักเล็กจักน้อย เดี๋ยวจะขึ้นวัด โฮมไซเนาะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเบิ่งอยู่เทิงว่า เพราะว่าวัดนี้มันจะขึ้นอยู่ภูเนาะ ว่าเขาจะเห็น วิวทิวทัศน์ของเมืองนาหม้อบ่ว่าสิเนาะ อันนี้เนาะเขาอยู่เทิง ภูเนาะ เขาจะเลี้ยวเห็นอ่าบรรยากาศเนาะอยู่พุ่นเนาะในเขตตัวเมืองนาหม้อเนาะ มันจะยาวไปพุ่นเลยตัวเมือง อ่าอยู่ลุ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่เทิงนะมันจะเลี้ยวเห็นอยู่ลุ่มเลย บรรยากาศ นี่มันลงมา อาบน้ำห้วยนะน้ำแซ่อยู่ที่ เมืองนาหม้อเนาะแขวงอุดมไชยนี่ถือว่าเป็นน้ำ ใสดีเนาะน้ำใหญ่ดี นะมื้อนี้เนาะ ถือว่ามาอาบอยู่นี่เนาะมื้อนี้ มาอาบน้ำธรรมชาติเนาะตามธรรมชาติ อยู่บนเป็น เอ่อทางรถไฟเนาะนี่เนาะ ถือว่าเป็นขั้ว แต่ว่านี้น้ำอยู่ลุ่มเนาะน้ำถือว่าน้ำใสดีเนาะมื้อนี้ถือว่ามาอาบน้ำ น้ำห้วยเนาะ โอ้บรรยากาศ ดีเนาะอยู่ที่เมืองนาหม้อนี่เนาะ อันนี้ อาบน้ำตามธรรมชาติ อ่ามาเด้อ อาบน้ำ เดี๋ยวพาลอยขึ้นมาช่องเนาะ โอ้ น้ำ น้ำแซ่เนาะอยู่ที่ เมืองนาหม้อเนาะแขวงอุดมไชยทั่ว น้ำเย็นเนาะใสดีเนาะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเนาะเบิ่งอยู่ทางลุ่มน้ำเลยเนาะ โอ้ หมอนุ่ม อ๋อเนาะ ว้าวรถไฟทุกคน รถไฟรถไฟเนาะ อยู่ทางนี้เป็นรถไฟเนาะอ้ามนำอยู่ลุ่ม สุดยอดเนาะ เพิ่นเป็นรถไฟ ลาวจีนเนาะเมื่อกี้เนาะ ที่เราเห็นเมื่อกี้ อ๋อ